สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับประเด็นที่น่าสนใจที่จะมีการคุยกันวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเสียชีวิต ของ เจ้าที่ที่ดินนะครับซึ่งก็มีการนำตัวมาเป็นอดีตเจ้าที่ที่ดินนะครับที่จะมีการนำตัวมาสอบ ในกรณีให้พาดพิง ถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารปลอม นะครับ ออกเอกสารปลอมโดยเฉพาะเรื่องของ โฉนดที่ดินปลอมนะครับซึ่งเป็นเหล่าบรรดามหาเศรษฐีทั้งหลายนะครับ ได้มีการ วิ่งเต้นให้มีการออก โฉนดที่ดินปลอมเป็นจำนวนมากในจังหวัดภูเก็ต และก็พังงานะครับซึ่งปรากฏว่าจู่ๆ ทาง dsi นำมาสอบแล้วก็ มีข่าวตอนแรกว่า เกิด มีการแขวนคอตายขึ้นมาตอนแรกก็บอกว่าแขวนคอตายด้วยเสื้อ แขวนคอตายด้วยถุงเท้านะครับแต่ พอแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎมานำตัวไปตอนไปแจ้งแพทย์ ก็บอกว่าเป็นลม นะครับ ต่อมาก็ พอชันสูตรพลิกศพเนี่ยผลก็ออกมาว่า ไม่ใช่เป็นลม นะครับไม่ใช่แขวนคอตายนะครับก็มาเกิดจากอาการตับแตก นะครับก็เลยเป็นประเด็นในการ สอบสวนฮะ นะครับแล้วก็มีการสันนิษฐานไปต่างๆนานาว่าใครบงการหรือเปล่ามีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าเหตุการณ์นี้ มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องมีใครรับความเสียหายนะจึงส่งผลทำให้ มีการฆ่าตัดตอนหรือเปล่านะครับ มีการดิสเครดิต เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่านะฮะมีหมอออกมาบอกว่าเรื่องนี้ไอ้ไอ้การปั๊มหัวใจเนี่ยตับไม่แตกหรอกนะครับ เอ่อก็เป็นข่าวมาในเชิงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับเรื่องนี้เนี่ย เอ่อพอวิพากษ์วิจารณ์กันในได้วันสองวันนะครับคำสั่งที่ชัดเจน นะครับคนจากคนรับผิดชอบของ dsi นะครับ คำสั่งก็คือว่าให้มีการสอบสวนในเรื่องนี้ อย่างจริงจังแล้วก็มีท่าทีแสดงความไม่พอใจนะครับ มาจากทาง พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับที่หมอไปวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีที่เกิดขึ้น นะครับ ก็เลยส่งผลทำให้นายกรัฐมนตรีฮะ จึงออกคำสั่งนะครับจึงออกคำสั่งให้มีการ เอ่อเอาผิด กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกรณีนี้และให้สอบสวนข้อเท็จจริงถ้าพบถึงไหนเอาถึงนั่น นะครับใครบงการใครเกี่ยวข้องไปถึงนั่นนะครับ อันนี้ก็คงจะเกี่ยวคงจะชัดเจนนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ย มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง จะเอามีเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับ ก็อีกไม่นานคงคงได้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 ทราบกันแต่ที่แน่ต้นเรื่องนะครับ ที่จะมีการดำเนินการก็คือจะมีการเอาผิด ครับกับกรณีที่มีการบุกรุกเป็นมหาเศรษฐีรายใหญ่นะฮะ ทั้งภูเก็ตทั้งพังงาเนี่ยบุกรุกพื้นที่ป่า นะครับในสองจังหวัดนี่แหละนะครับก็เลยมีการเอาตัวผู้ต้องหารายนี้ซึ่งเป็นอดีตเจ้าที่ ของกรมที่ดินเนี่ย เก <coughs> ษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ มาสอบสวน ระหว่างสอบสวนก็จู่ๆก็เกิด เสียชีวิตขึ้นมานะครับ เรื่องนี้ นะฮะ จึงเป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาละเป็นประเด็นที่น่าสนใจในคดีอาชญากรรมและเป็นที่น่าสนใจของประชาชนขึ้นมานะครับ แล้วก็ รัฐบาลก็ถูกดิสเครดิตหรือถูกลดความน่าเชื่อถือจากประเด็นดังกล่าวด้วย นะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นเรื่องนะครับนอกจากจะไปเอาผิดกับอีกสองจังหวัดนี้มันมีต้นเรื่องมาอีกนะครับต้นเรื่องมาจากนโยบายการปราบปรามยาปราบปราม ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับที่มีการบุกรุกทำลายป่า ก็เลยส่งผลทำให้รัฐบาลเนี่ยมีการจริงจังกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับพอจริงจังกับกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว จึงมีการเอาผิด กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ สำหรับคดีนี้น่าสนใจนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าจะมีการตาย สมมุติว่ามีการตายอย่างปกติสมมุติว่าแขวนคอตายจริงนะครับ ก็ยังต้องมีการเอาผิด กับมหาเศรษฐีทั้งหลายซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายคนนะครับหลายตระกูลเลยล่ะซึ่งเป็นระดับมหาเศรษฐีในประเทศไทยที่มีการบุกรุกป่าถ้าสมมุติว่า ผู้ต้องหาไอ้ผู้ที่เสียชีวิตรายนี้นะครับที่ถูกควบคุมตัวมาให้ตกเป็นผู้ต้องหาอยู่ แล้วก็จริงๆก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับก็มาเสียชีวิตซะก่อนถ้าเกิดว่าตายผิดปกติ อันนี้จะมีลากออกมา มีลากออกมาก็คือว่าจะมีการ สาวถึงขบวนการที่เหลือครับว่าเป็นใครมาจากไหนก็เป็นทางหนึ่งก็มีลากอีกทางหนึ่งขึ้นมาก็คือว่า ใครเป็นผู้รับผิดชอบและกระทำความผิดในกรณีนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นช่วงสำคัญแต่ประเด็นที่มันน่าสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าหลังจากกรณีนี้เสียชีวิตเกิดขึ้นมาเนี่ย กลุ่มพระที่จะถูกจับกุมดำเนินคดีที่กระทำความผิด <coughs> ในคดีต่างๆเนี่ยก็เอาไปปลุกกระแสครับ ไปปลุกกระแสบอกว่าเรื่องเนี้ยที่เขาไม่มอบตัวเนี่ยโดนหมายจับสองสามใบเขาไม่มอบตัวเนี่ยสาเหตุมาจากนี่แหละ กลัวเข้าไปแล้วถูกฆ่าเหมือนแบบนี้นะครับก็เลยส่งผลทำให้กรณีดังกล่าวเนี้ย เป็นประเด็นที่สำคัญเป็นประเด็นทางการเมืองมีการปลุกกระแสในโซเชียลมีเดียครับเครือข่ายของ กลุ่มนะจ๊ะเนี่ยนะครับก็ไปปลุกกระแส ขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลบอกว่านี่แหละคือสาเหตุเลยนะครับ ก็เลยไม่ยอมมามอบตัวนะครับ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นประเด็นขึ้นมาครับว่าในคดีเก่าก็คงค้างคดีใหม่ก็ยังคงไม่ทำนะฮะคนประชาชนคนกลางผู้รักชาติเขาก็เบื่อ ว่ายังไม่ทำสักที นะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจาก พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงทางการรับสื่อการส่งสื่อนะครับก็เรียกกัน New Social เนี่ยนะมันเป็นการรับสื่อส่งสื่อในรูปแบบใหม่ นะที่ถูกพัฒนาขึ้นตามกาลเวลาเนี่ยนะครับที่มีการส่งสื่อรับสื่อมีการตอบโต้ขึ้นมาเนี่ย เออมันเกิดการเพิกเฉยนะครับพอเพิกเฉยขึ้นมาเสร็จสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทางโซเชียลมีเดียในรูปแบบใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่จะเป็น YouTube Facebook Twitter อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ถูกปรับปรุงและพัฒนาตามเวลาของมัน พอถูกปรับปรุงพัฒนาตามเวลาของมันก็เป็นเข้าส่วนกระบวนการของการต่อต้านข่าวกรอง คือพยายามจะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองนะครับว่าไม่เข้ามอบตัวก็เพราะอย่างนี้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองบอกว่าอยู่ได้หนีได้หลบได้ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วอยู่ในกฎหมายของประเทศไทย นะครับดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยส่วนคดี อดีตเจ้าที่ที่ดินที่เสียชีวิตไปนั้น นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะต้องมีการเอาผิด ทั้งหมดนั่นก็คงก็คงต้องมาดูกันว่าเมื่อเอาผิดทั้งหมดแล้วใครจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ใครจะเข้าไปเกี่ยวข้องก็ตาม เรื่องนี้ยังไงมันก็จะต้องยาวไปถึงขบวนการ มหาเศรษฐีทั้งหลายนะครับที่บุกรุกป่าทำโรงแรมหรู ราคามหาศาลนะครับในประเทศไทยทั้งเกี่ยวข้องทั้งคนต่างชาติและคนในประเทศด้วยแล้วก็มีนอมินีอันนี้ยาวเรื่องยาวเดี๋ยวเข้ามาว่ากันทีละขั้นตอนเอาเป็นว่าในระหว่างนี้ เรามาคอยดูกันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ทางออกเนี่ยปลายทางผมทำคลิปแรกไปแล้วนะครับบอกว่ามันต้องทำยังไงหนทางมันในเชิง ในเชิงกลยุทธ์ต้องทำยังไงในเชิงกลยุทธ์การบริหารการปกครองต้องทำยังไงผมทำในคลิปแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันในคลิปที่สองเนี่ยมาดูพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับเอาละนี่คือเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับในเรื่องของการเสียชีวิตของอดีตเจ้าที่ดิน นะครับที่เสียชีวิตไป ซึ่งอยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าเป็นปริศนาอยู่นะครับแล้วก็มีคำสั่งให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่เกี่ยวข้องวันนี้ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีครับ